ตำนานแห่งความหลอน เทพแห่งความมืดในยุคของโชกุน ญี่ปุ่น ยุคโบราณผู้คนเชื่อว่าโลกมนุษย์ไม่ได้มีแค่สวรรค์และโลกมนุษย์ที่เราอาศัยอยู่เท่านั้นแต่ยังมีนาราคุ หรือที่รู้จักกันในชื่อ ใต้พิภพเป็นดินแดนที่ลึกสุด ในจักรวาลเป็นที่พักพิงของวิญญาณที่ถูกทอดทิ้งและเหล่าเทพเจ้าผู้ถูกลืมในจำนวนนั้น นาราคุโนะคามิ เทพเจ้าแห่งใต้พิภพได้ถือกำเนิดขึ้นจากความมืดมิดลึกลับที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้การถือกำเนิดของเทพ เมื่อเทพเจ้าทุกองค์เริ่มสร้างโลกพวกเขาปฏิเสธของความมืด และความลับจากการสร้างทุกสิ่ง ลงไปยังใต้พิภพสิ่งที่ถูกทิ้งไปเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ความเกลียดชังความเจ็บปวด และความหลอกลวงที่ไม่มีที่สิ้นสุดกลายเป็นจิตวิญญาณที่กลายร่างเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งที่ปรากฏตัวในความมืดมิดอันไร้ขอบเขต และถูกเรียกว่า นาราคุโนะคามิการบูชาเทพองค์นี้ ไม่ได้กระทำในที่สาธารณะ เพราะมันเป็นการเรียกพลังแห่งความมืดเข้ามาในโลกมนุษย์ ผู้ที่เคยลองท้าทายมันกลับพบว่าเทพแห่งใต้พิภพจะหาทางครอบงำวิญญาณของพวกเขา จนไม่มีวันหลุดพ้นจากการถูกเกาะกุมศาลเจ้าและกระจกดำ ในป่าลึกของอาโอกิงาระที่ซึ่งไม่มีผู้คนกล้าก้าวเข้าไปมีศาลเจ้าเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่ถูกทิ้งร้างไปนานนับร้อยปีศาและเจ้านี้มีชื่อว่าศาลเจ้านาราคุ ภายในมีเพียงกระจกดำสะท้อนแสงลางๆที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดตามตำนานกล่าวว่า หากมีใครจ้องมองกระจกนั้นในคืนที่เดือนดับจะเห็นดวงตาขององค์เทพนาราคุมองกลับมา ดวงตาที่ไม่มีสิ้นสุดเหมือนหลุมดำที่ดูดวิญญาณของผู้ที่เข้ามาใกล้หากผู้ใดเผลอเพ่งมองนานเกินไปวิญญาณของพวกเขาจะถูกดูดเข้าไปในกระจก และจะไม่มีวันกลับออกมาอีกเลยบางคนกล่าวว่าผู้ที่จ้องกระจกนั้นจะได้ยินเสียงกระซิบจากอีกฝั่งของกระจกว่า หลับไปกับความมืด ไม่มีอะไรที่จะช่วยได้คำสาปและการหายตัวไปมีเรื่องเล่าที่กล่าวถึงตระกูลหนึ่งที่เคยทรยศเทพนาราคุในอดีต พวกเขาละเมิดคำสัญญาที่เคยให้กับเทพแห่งใต้พิภพโดยไม่รู้ตัวว่าได้ปลดปล่อยบางสิ่งออกมา หลังจากนั้นลูกหลานของพวกเขาต้องประสบกับคำสาปอันน่าสยดสยอง คำสาปที่ทำให้พวกเขาหายไปทีละคอนอในช่วงกลางคืน ที่มืดมิดเสียงกระซิบจากที่ไหนสักแห่งจะพูดว่า กลับมากลับไปยังที่ที่คุณไม่สามารถหลุดพ้นได้เมื่อเช้าตรู่มาผู้ที่หายไปก็จะไม่เหลือร่องรอยแต่ความมืดจะค่อยๆกลืนกินวิญญาณของพวกเขาไปทีละน้อย ทำให้ไม่เหลือแม้แต่ร่างที่สามารถจดจำได้การท้าทายเทพ นักบวชคนหนึ่งคิชิโรโทโมะผู้ที่เชื่อว่าเขาสามารถสะกดวิญญาณของเทพนาราคุได้ได้เดินทางไปยังศาลเจ้าของเทพแห่งใต้พิภพในคืนหนึ่งเขาตั้งใจจะทำพิธีเพื่อขจัดอำนาจแห่งความมืดแต่ในขณะที่เขากำลังสวดมนต์เสียงกระซิบจากความมืดก็ดังขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรฉัน ก็อยู่ตรงนั้น อยู่ในทุกที่ อยู่ในเงาของคุณการเผชิญหน้าครั้งนั้นทำให้เขาหลุดออกจากโลกแห่งความจริง และเข้าสู่ความฝันร้าย ซึ่งเขาจะไม่สามารถออกจากมันได้อีกเลยจนกระทั่งวิญญาณของเขาถูกกลืนหายไปในที่สุดความพ่ายแพ้ของเทพ บางครั้งในความมืดก็มีแสงสว่างที่จางๆ มีตำนานกล่าวถึงหญิงสาวจากหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่เคยพยายามท้าทายคำสาปของเทพนาราคุเพื่อช่วยชีวิตพี่ชายที่ถูกเทพจับไปเธอฝ่าอุปสรรคที่ยากลำบากก้าวเข้าไปในแดนมืดใต้พิภพและเผชิญหน้ากับเทพนาราคุแต่แทนที่จะพ่ายแพ้เธอได้ใช้ความกล้าหาญและวิธีการลึกลับบางอย่างในการหลุดพ้นจากการถูกจับกุมแต่เรื่องราวไม่จบเพียงเท่านั้นเธอต้องแลกกับบางสิ่งที่ไม่มีทางคืนกลับวิญญาณของเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดที่เธอพยายามจะต่อสู้